สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็ ผมก็พี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์เนาะคลาสเรียนเนาะคลาสเรียนออนไลน์รุ่นรุ่นที่หกเนาะก็เปิดรับสมัครแล้วเนาะใครที่ สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มนักเรียนของผมเนาะก็สามารถที่จะสมัครกันเข้ามาได้เลยเนาะนะ ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้เลยเนาะก็ทยอยทยอยกันเข้ามาได้เลยเนาะก็ รุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้ก็คือเราจะอยู่กันจนจนถึงสิ้นเดือนอ่าก็คือเราจะเริ่มไลฟ์รุ่นนี้เนาะก็อ่าวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนาะจริงๆ plan ไว้ว่าจะเป็น หนึ่ง กรกฎาคมแต่กลายเป็นว่าเอ่อติดภารกิจอ่าศาสนกิจเนาะในในช่วงกลางๆเดือนก็เลยเลื่อนมาเป็นกลางเดือนเนาะแต่ว่า period ในการในการอ่าในการไลฟ์ก็คือจากปกติที่ สาม เดือนเนาะก็อ่าเห็นว่าอ่ารอบรอบนี้คือมีวันหยุดเยอะเนาะก็ก็เอาเป็น สาม เดือนครึ่งไปเลยเนาะก็คือสิ้นสุดจนถึงสิ้นเดือนตุลาเนาะประมาณวันที่ ยี่สิบแปดไลฟ์สุดท้ายเนาะอ่าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา อ่าก็คืออาจจะอยู่จนถึงสิ้นเดือนแหละวันที่ สามสิบเอ็ดอ่าอ่าตคแต่ว่าไลฟ์ไลฟ์อ่าสุดท้ายก็คือจะเป็น ยี่สิบแปดตคเนาะของของรุ่นรุ่น หก รุ่นนี้อ่าเนื้อหาหลักๆก็คืออ่าจะมีอ่าคลาสคลาสก็คือ อ่าเป็นเรียนผ่านคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้แล้วเนาะในใน Facebook กลุ่มปิดก็คือพี่ๆสามารถที่จะอ่าเข้าเข้าอ่าเข้ามาเรียนได้ตามเนื้อหาที่ที่เราสนใจเนาะก็หลักๆแล้วก็จะมีอ่าเนื้อหาอยู่ห้า ห้า ห้าหมวดเนาะก็คือ อ่าประมาณตามนี้เลยเนาะ ก็จะมีอ่า Basic Elliott Wave เนาะอ่ะก็ผมจะใช้อ่ากราฟ เซ็ต ห้าสิบ Futures ในการเป็น case study เนาะแล้วก็ Advanced Elliott Wave อ่าเช่นเดียวกันก็จะใช้อ่ากราฟของ เซ็ต ห้าสิบ Futures เป็น case study แล้วก็เนื้อหาของ Technical ทองคำเนาะอ่าเนื้อหา Technical ทองคำก็จะมีการอ่าประเมินอาการจับรอบ Sto รอบ อาร์ เอส ไอ อะไรพวกนี้เนาะการการใช้ Divergence การดูการดูรอบ Divergence อะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็เนื้อหา Trick of the Trade ก็จะมีอ่าเนื้อหาเกี่ยวกับข้อสังเกตต่างๆเนาะอ่าแล้วก็การประเมิน Trade Setup ของ อ่าฝั่งฝั่งฝั่งซื้อแล้วก็ฝั่งขายเนาะอ่าแล้วก็เนื้อหาเนื้อหาล่าสุดก็จะเป็นอ่าเนื้อหาของอ่ากราฟแท่งเทียนเนาะอ่า price action ก็อ่าวิธีการอ่าดู แท่งเทียนกลับตัวอะไรประมาณนี้นะแล้วก็การวาง trade setup หรือว่าการวางโซน trading โดยการใช้แท่งเทียนในการประเมินเนาะอ่าก็ใครสนใจก็คือตามตามอ่าค่าค่าเรียนก็ตามตามนี้เลยเนาะอ่าก็คือเราจะอยู่ด้วยกันรุ่นหกนี้ก็คือจนถึงสิ้นเดือนตุลาเนาะอ่าใครสนใจก็สามารถที่จะทักไลน์ผมได้เลยเนาะตรงนี้เนาะอ่า B A E W A N G แล้วก็ B A N K เนาะอ่าส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็น ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ สอง เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด อ่ะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะอ่าส่วนในไลฟ์เนาะก็จะมีอ่าผมจะไลฟ์ช่วงเย็นเนาะประมาณเวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณเนาะแล้วแล้วแล้วแต่อ่าแล้วแต่เนาะก็ อ่าก็จะใช้ระยะเวลาในการไลฟ์ก็คือประมาณหนึ่งชั่วโมง อ่าอาจจะเหลือๆหน่อยเนาะเอออาจจะอาจจะอาจจะหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแต่ว่าหลักๆแล้วก็คืออย่างน้อยก็ตีว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะอ่าไลฟ์แผนการเทรดจะมีอะไรบ้างก็จะมีการวางแผนการเทรดของทองคำเนาะเออทองคำแล้วก็อ่า SET ห้าสิบ futures แล้วก็หุ้นรายตัวเนาะอ่านี่ประมาณนี้ ก็อ่ะอ่าใครสนใจก็ทักทักทักมาได้เนาะอ่ะก็อ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูอ่า แผนของทองคำเนาะที่ที่ที่ผมได้ทำบันทึกไว้ให้ ก็ส่วนใครใครที่อ่าใครที่อ่าสนใจอยากจะเปิดพอร์ตเนาะเออก็เข้าไปที่ช่อง YouTube ได้เนาะก็อ่าเข้าไปที่มุมมองการแชร์ทองคำตรงนี้เนาะก็จะมีอ่าผมจะอาจจะมีลิงก์เปิดพอร์ตไว้ให้เนาะก็คือใครใครที่เปิดพอร์ตกับทาง XM ผ่านทางผมเนาะก็เดี๋ยวจะมาเข้ามาอยู่ในไลน์กลุ่มอ่าสำหรับคนเปิดพอร์ตเนาะก็อ่าเราก็จะมีแผนการเทรดแชร์ให้เนาะทั้งทั้งกลุ่มนักเรียนแล้วก็กลุ่มกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกทุกคนเนาะโอเคครับก็อ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะฝากฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยครับโอเคครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวมาดูแผนของทองคำกันหน่อยเนาะ เออเมื่อคืนก็โอ้โหมันสุดตีนจริงเนาะโอ้โหทองคำคือตามเอ่อตามเป็นไปตามแผนทุกอย่างเลยเนาะคือ เอ่อลงลงมาชุดนี้ลงมาชุดนี้ก็คือการเคลียร์เนาะแล้วก็ดีดปั้งขึ้นไปตามตามตามแผนเลยว่าเอ่อราคาจะขึ้นมาแถวๆโซนนี้ก่อนปึ๊กถึงแม้แถว แถวแถวโซนอ่าโซนนี้โซนนี้อ่าแล้วก็ปึ้งขึ้นไปโซนบน แล้วก็ค่อย sell ลงมาโอ้โหเมื่อคืนขึ้นสุดก็คือขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดจริงๆเนาะแล้วก็อ่า ตอนตอนสักกี่กี่โมงได้ ตอนสักสามทุ่มเนาะเออก็บอกว่าเออ เราจะใช้เราจะใช้โซนนี้เป็นเป็นแนวเป็นแนวเล่นหน้า buy ก็คือโซนนี้ อ่าประมาณหนึ่งแปดหนึ่งหกจุดสามเนาะก็ อ่ะคนที่ buy มาจากโซนนี้เมื่อคืนก็โอเคได้ win ไปแล้วแล้วก็ครบครบ loop ของเขาพอดีเนาะของ time frame หนึ่งชั่วโมงก็คือขึ้นมาเล่น overbought พอดีอ่ะยังไงก็คือยังไงเจอทรงนี้ก็ต้องเผ่นก่อนเนาะเออ ทรงทรงนี้ทรงนี้เล่น overbought ทรงนี้แล้วก็เล่นเจอทรงนี้แล้วก็ตบหลุดเรียบร้อยนี่นี่คือหน้า short มาแล้วนะ เออให้รู้ว่าหน้า short มาแล้วนะคือคือยังไงฮะ คือตรงนี้เห็นไหม การการขึ้นการขึ้นมา cycle นี้เขียวเขียวเล่นเขียวเนาะแล้วก็ตรงนี้เล่นยอดแล้วก็ทิ้งเป็น hammer มาตรงนี้เป็นแล้วก็ตรงนี้ตบหลุดเรียบร้อย ตรงนี้เป็นทรง evening star เนาะมีโอกาสที่จะทิ้งตัวลงมา แล้วก็ไอการ การ rebound ขึ้นมารอบนี้เนี่ย คือจาก high ตรงนี้เมื่อคืนเนาะปึ้ง เห็นไหม rebound แค่ สามสิบแปดจุดสอง อ่า rebound แค่ สามสิบแปดจุดสองเพราะนั้นโอกาสที่จะลงต่อนี้มีสูงมากนั้นไอเดียก็เลยมองว่า <laughs> เดี๋ยว คิดว่าน่าจะลงต่อแล้วก็อ่า คือคือ จากจากไอเดียของเมื่อวานเนาะไอเดียของเมื่อวานตรงนี้ low low ตรงนี้ ของสี่ชั่วโมงเนาะไอ้ของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยโดนทำลายเรียบร้อย นี่ นี่นะโดนทำลายเรียบร้อย ตบหลุดเนาะก็คือเป็น overlap แหละแต่ว่าก็ก็ในไอเดียคือมันตบหลุดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็การการขึ้นมาการขึ้นมาชุดนี้ก็ เอ่อเป็นเป็นแค่การ rebound เพื่อลงต่อเอ่อตามตามตามไอเดีย ตามไอเดียหลักเนาะเอ่อแล้วก็ชุดนี้คิดว่าน่าจะลงแล้วแหละน่าจะลงน่าจะลงมาต่อ แล้วก็เอ่อถ้าลงมาก็คือรอบนี้ก็น่าจะลงมาถึงเป้า target แถวๆสักหนึ่งแปด หนึ่งแปดศูนย์สี่หนึ่งแปดศูนย์ห้าเนาะในในในไอเดียของภาพใหญ่เนาะก็คือ โอ้โหคือเมื่อวานก็ตามตามที่วิเคราะห์ไว้ทุกอย่างนะว่าจะขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จะทำอะไรฮะ ทำทำ hidden bear เนาะปึ้งอย่างนี้ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา แล้วก็เล่นโซนอ่า key bullish ตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นมาหนึ่งขาเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ก็คือเตรียมทิ้งตัวลง เพราะนั้นใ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 น time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้ อ่ามองไอเดียตรงนี้ก่อนอ่าของ time frame สิบห้านาทีชุดนี้ อ่าเล่นก็คือเล่นเป้าลงเป้าลงสุดท้าย เป้าลงสุดท้ายเนาะคร่าวๆเนาะคร่าวๆ ของ ก็คือตรงนี้เลยหนึ่งแปดศูนย์สี่จุดหก อ่าไอ้นี่คือไอเดียของของสิบห้านาที แล้วก็ไอเดียของหนึ่งชั่วโมงก็คืออยู่ตรงนี้ อ่าไอเดียของหนึ่งชั่วโมงก็อยู่ประมาณหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเพราะฉะนั้นเป้าเป้าลงเป้าลงก็เลยมองมองเป็น ตามนี้เนาะก็คือ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ เจ็ดถึงหนึ่งแปดศูนย์สี่ได้ประมาณอ่ะประมาณนี้ อันนี้คือเป้าลงเนาะแล้วก็ เอ่อยังไงก็แล้วแต่ไอไอการขึ้นมาถ้าถ้าจะขึ้นขึ้นมาต่อเนาะก็ไม่น่าจะเบรกตรงนี้ไปได้ประมาณหนึ่งแปดสองสามไม่ไม่น่าจะเบรกไปได้ละเราก็คิดว่าน่าจะลงมา ตามตาม direction เดิมเนาะแล้วก็ถ้าตบหลุดอีกก็จะกลายเป็นการเล่นชุดขู่ของชุดนี้ อ่าเป้าลงก็จะอยู่แถวๆนู้นนู่นแหละก็คือประมาณประมาณนี้แหละ ประมาณอ๋อไม่ใช่ดิต้องวัด project เนาะ อ่าพอดีเลย ก็ตีว่าประมาณหนึ่งแปดศูนย์สี่ ถึงหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดแล้วกันอ่ะไอเดียประมาณนี้เนาะก็ลองดู เอ่อ แนว เอ็ม เอ นิดนึงเนาะ อ่าแนว เอ็ม เอ ก็คือพร้อมที่จะเป็นขาลงเรียบร้อยคือเมื่อคืนโอ้โหแม่งขึ้นมาเล่นเส้นม่วงเนาะปึ้งแล้วก็แม่งเทลงเลย เอออ่ะไอเดียประมาณนี้ฮะคือถ้าตอนนี้คือ confirm ว่าลงแล้วนะใครใครที่จะเล่น อ่าหน้าลงก็คืออาจจะ รอ rebound ของ time frame ย่อยเนาะอาจจะเป็น time frame สิบห้า นาที ก็คือตอนนี้ สิบห้า นาทีลงลงมาเล่น oversold แล้ว อ่าแล้วก็เป็นเป็นอะไรฮะเป็น oversold อ่า เป็น oversold ยก low เนาะนี่ตรงนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้มันจะมีเป้าของ bearish divergence อยู่ ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะขึ้นมาอีกหนึ่งขาประมาณนี้ ก็ลองไปเล่นไปเล่น ในโซนของ time frame หนึ่งชั่วโมงก็คือ ลองมา เดี๋ยวอาจจะมีเด้งขึ้นมาแถวๆโซนนี้เนาะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าถึงหนึ่งแปดสองศูนย์ อ่าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าถึงหนึ่งแปดสองศูนย์เดี๋ยวก็ อ่าเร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 าเล่นเด้งเด้ง short โซนนั้นแล้วกัน โอเคเนาะเป้าลงก็ตามตามโซนข้างล่างเลย โอเคครับสวัสดีครับ